ขยี้ข่าวโฟเรสกับโอตาแมนเดินทางมาถึงการประกาศผลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานประกาศผลของ b n k 4นในซิงเกิลเซมเบอร์สเจ e เนอรัลวิเลชันหรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าเป็นงานเลือกตั้งครั้งที่2ของ b บ K 4นนนั่นเองงานที่จะมีการเปิดโอกาสให้แฟนคลับนะครับได้มีส่วนร่วมในการโหวตเมมเบอร์ที่ตัวเองชื่นชอบเคลื่อนสู่ตำแหน่งต่างๆในซิงเกิลนั้นๆน,น,นะครับโดยในปีนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็จะอยู่ที่ว่าในปีนี้เนี่ยก็จะมีวงน้องอย่าง CTM 4มมาเข้าร่วมด้วยนั่นเองนะครับแบ่งเป็น B&K Forex 41คนและ CTM Forex 25คน ทำให้ในปีนี้นะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตำแหน่งต่างๆก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีอันดับแค่1นึถึงสานะฮะโดยที่อันดับที่1นึถึงสิเนี่ยเรียกว่าเซมบัอนะครับอันดับที่1 7บเถึงสาเรียกว่าอันเดอร์เกิลและในปีนี้ก็ได้มีการเพิ่มอันดับที่3 3มสถึงสีนะครับเรียกว่าเน็กซ์เกิลเพื่อมารองรับจํานวนของผู้สมัครที่มากขึ้นนั่นเองและความพิเศษของงานนายซิงเกิลปีนี้นะครับนั่นก็คือว้ไดนงเเซ็ออร์จะป ต่างจากปกติที่ส่วนใหญ่เนี่ยทางฝั่งผู้บริหารจะเป็นคนเลือกตามความเหมาะสมทําให้ปีนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีแรงจูงใจในการลงสมัครที่มากขึ้นและในส่วนของการประกาศคะแนนนะครับก็ได้มีการประกาศคะแนนผลด่วน24ชั่วโมงครั้งแรกมาแล้วเนี่ยในวันที่14กุมภาพันธ์ปี63ที่ผ่านมาแล้วก็มีการประกาศอันดับล่าสุดนะครับในวันที่10มีนาคม63 30, โดยที่ไม่มีการประกาศเรื่องของรายละเอียดคะแนนเพื่อเป็นการกระตุ้นการโหวตและในวันนี้ครับวันที่19เมษายนนะครับหลังจากที่มีการเลื่อนมาจากวันที่22มีนาจา วิกฤตการไวรัสในปัจจุบันก็ถึงเวลาในการประกาศผลของ BNK48 ใ nice น Single Single Special Channel Selection Set นะครับและในปีนี้นะครับก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเนื่องจากว่าเรากาลังเจอวิกฤตการไวรัสเนี่ยทำให้ต้องเลี่ยงการชุมนุมกันของคนเยอะๆนะครับทำให้ปีนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าการประกาศผลครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการประกาศแบบออนไลน์นะครับโดยที่น้องๆเมมเบอร์ก็อยู่แต่บ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ดูกล้องพร้อมๆกันโดยพิธีกรในปีนี้ก็ยังคงเป็นนาเน็กเช่นเคยนะครับแล้วก็เสริมทับด้วยคุณ ทีมนนั่นเองและเพื่อเป็นความง่ายในการฟังข่าวการประกาศคะแนนนะครับโอตาแมนก็จะขอสรุปเป็น12ประเด็นน่าสนใจจากการ n e r e r Protection จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ 1. ผลลัพธ์และการประกาศผลครั้งนี้นะครับก็มีผู้ที่ได้อันดับต่างๆตามภาพดังต่อไปนี้ครับ พูดถึงภาพรวมคร่าวๆในการประกาศครั้งนี้นะฮะเริ่มกันที่ next girl ใน Unit 16คนนี้นะครับก็จะมี bnk48 ทั้งหมด11คนและ cgm48 f o r 5คนโดย bnk48 นะครับก็จะแบ่งเป็นรุ่นที่1จํานวน2คนได้แก่จา๋าและน้ําใส รุ่นที่2ก็จะมี9คนซึ่งประกอบไปด้วยแพนด้าคามินนิกกี้วิวเคงพาขวัญมายูฝ้ายและก็นายในส่วนของ C.G.M. f o r d a ก็จะประกอบไปด้วยฟอร์จูนซิตาคานิงมามิงและก็ไขหวานโดย Next Girl นะครับผู้ที่ได้ตำแหน่งเซนเ,นเตอร์ไปก็จะเป็นน้องจ๋านั่นเองต่อมาในส่วนของ Under Girl นะครับก็จะประกอบไปด้วย b n k ยนเคฟอรคนและ C.G.M. f o r d a y จำนวน3คนซึ่ง b n k ยนเดนะครับก็จะประกอบไปด้วยรุ่นที่16คนได้แก่ไขมุกซัดจ,จังมายกอดมิโอริและก็จิ๊บ ส่วนรุ่นที่2นะครับก็จะประกอบไปด้วย7คนได้แก่สตังมิวนิคจีจีผักขมนิวแบมบูและกาลตาครับในส่วนของ CGM นะครับก็จะประกอบไปด้วยพิมพออมและอิสริณะนั่นเองสำหรับเซนเตอร์ในยูนิตอันเดอร์เกลนี้นะครับก็จะได้แก่ไขมุกเบียนเคฟดครับ ต่อไปก็จะเป็นยูนิตเซอัเส์นะ,สนะครับของ b n k ยนเฟอร์เดก็จะประกอบไปด้วย16คนเลยซึ่งแบ่งเป็นรุ่นที่1 12คนและรุ่นที่2จํานวน4คนภาพรวมคร่าวๆเกี่ยวกับการประกาศครั้งนี้นะครับในปีนี้เนี่ยเซอั์เบส์มีรุ่นที่2เข้ามาด้วยกันถึง4คนเลยทีเดียวซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่มีว e ีกับเนเตอรีนเพียง2คนเท่านั้นและในส่วนของอันเดอร์เกลก็จะมีน้องพิมซีเจมฟอร์เดที่ขึ้นมาสูงสุดในกลุ่มของซีเจมฟร์เถึงอันดับที่22 และตัว C.G.M. Forex นะครับก็มีเมมเบอร์เข้ามาติดตำแหน่งใน1-48ถึงนี้เนี่ยถึง8ตำแหน่งด้วยกันซึ่งถ้าอิงตามตัวเลขผู้สมัครนะครับตำแหน่งที่ว่าง48ที่เนี่ยถ้าอิงให้ B.N.K. f o r e ติดทั้งหมด41คน C.G.M. f o r ก็จะมีที่ว่าง7ที่แต่การที่ C.G.M. f o r e สามารถติดได้ถึง8ที่นั่นแปลว่ามี B.N.K. Forex 1คนที่ไม่ติดตำแหน่งใดเลยซึ่งในที่นี้ก็ได้แก่ FIFA B.N.K. f o นั่นเองครับ2มูลค่าภาพรวม แน่นอนว่าทุกคนคงอยากทราบว,ว่าจุดจบของงานเ e อ e r เ l ี l ลเ t ล o ชันครั้งนี้เนี่ยหลังจากจบงานแล้วนะครับใช้ไปทั้งหมดกี่คะแนนและตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับโดยผลลัพธ์ในปีนี้นะครับอันดับที่1นึถึงสีเนี่ยรวมคะแนนเป็นทั้งหมด681,421คะแนนคิดเป็นมูลค่าขั้นต่ำถ้าตีเป็นโคละ200บาทก็จะอยู่ที่ 136,284,200บาทคือจำนวนเงินที่สะพัดในงาน General Election ครั้งนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองเทียบกับงาน GE ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่อันดับที่1ถึง32ใช้คะแนนไปทั้งหมด762,657คะแนนคิดเป็นมูลค่าขั้นต่ำอยู่ที่152,531,400บาทก็จะพบว่านะครับภาพรวมของปีนี้เนี่ยถือว่าน้อยลงกว่าปีที่แล้วถึง81,236คะแนน คิดเป็นมูลค่าขั้นต่ำอยู่ที่1 6 2 4 7 2 0 0บาทหรือว่าลดลงมาจากปีที่แล้ว10.65%นั่นเองครับปัจจัยสําคัญ2อ,อย่างก็คงจะหนีไม่พ้นกระแสแฟนคลับและความฮา์เนี่ยก็คงจะไม่เทียบเท่ากับครั้งที่1อยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพรวมของเซอรกิจนะครับที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะส่งผลให้คะแนนโหวตของงานปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วนั่นเอง3 next girl เรามาลองพิจารณายูนิต next girl อย่างละเอียดกันดูนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างที่เราดูนะครับว่าการเพิ่มยูนิต next girl เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเมมเบอร์ bnk 4 8ได้มีโอกาสติดในเพลงต่างๆมากขึ้นนะครับแต่ก็จะเป็นการเป็นลงแข่งในสนามเดียวกันกับ cgm f o r ด้วยโดยเมมเบอร์ bnk f o r นะครับที่งาน ge ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ติดตำแหน่งใดๆนะครับในปีนี้ที่สามารถลงมาแย่งชิงพื้นที่กับ cgm f o r ได้นะครับก็จะมี panda า34นิกกี้ n i k วิล41เข่ง43ภาขวัญ44มายย45ฝาย47และนาย48ครับในขณะเดียวกันนะครับก็มีเมมเบอร์จาก BNK48 ที่ติดอันดับ1ใน32จากงานครั้งที่แล้วเนี่ยที่อันดับร่วงลงมาจาก Undergirl ลงมาเช่นกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยจ๋าจากอันดับในงานครั้งที่แล้ว24ปัจจุบัน33หรือว่าตำแหน่งเซนเตอร์ใน Next girl นั่นเองคามินจากงานครั้งที่แล้ว22ปัจจุบัน35 น้ำใสาจากงานครั้งที่แล้ว30ปัจจุบัน36ในส่วนของเมมเบอร์ CGM 4 8นะครับที่เข้ามาติดในส่วนของ Next g i r l นี้ก็จะมี5คนได้แก่ Fortune 37 s i t a 39สนิ้า k n i n g 40 m a m i n g 42ิ และไขหวานในส่วนของ C.G.M.48 นะครับนอกจากเมมเบอร์5คนนี้ที่เข้ามาติดแล้วเนี่ยก็ <c oughs> ยังมีเมมเบอร์อีก3คนที่น่าสนใจนะครับที่เคยเข้ามาติดอันดับใน Next g i r l ได้แก่แช,ชมพู C.G.M.48 ที่เคยเข้ามาติดในผลด่วนแรกอันดับที่4.4 และ a อ g เจที่เข้ามาติดในอันดับที่48แต่เมื่อถึงผลล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็หลุดออกไปอีกคนก็คือนีนี่นะครับที่เคยเข้ามาติดอันดับ45ในผลคะแนนล่าสุดแต่สุดท้ายก็หลุดในผลจริงซึ่ง3คนนี้นะครับแชมพู Ang เจและนีนี่จึงแม้ทั้งหมดจะหลุดในผลจริงแต่การที่ทั้ง3คนนี้เนี่ยเคยเข้ามาติดอันดับนั่นแปลว่าฐานแฟนที่พร้อมเปของ3คนนี้เนี่ยในปัจจุบันก็น่าจะมีมากกว่าฐานแฟนของเมมเบอร์ c ี m For เที่ไม่ติดที่เหลือนั่นเองซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็อาจจะด ว่าหลักฐานการเปย์ให้กับ3คนนี้เนี่ยออฟฟิเชียลของ C.G.M.48 ก็สามารถนำเอาไปพิจารณาในการเตี๊ยมต่อไปก็เป็นได้และในส่วนของการติด next girl ของเมมเบอร์ C.G.M.48 นะครับคนที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็น f o r t u n e เพราะตั้งแต่การประกาศผล2.4ชั่วโมงแรกเนี่ย Fortune ก็ไม่ติดตำแหน่งใดๆแต่เมื่อมีการประกาศอันดับล่าสุดนะครับ Fortune ก็สามารถคว้าตำแหน่งที่41ไปได้และในผลจริงอันดับของ f o r t u n e ก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับจนสุดท้ายสามารถคว้าอันดับที่37ไปได้และเป็นนนออัดัดดบบทททีีี่่่่สสููงุใรา CGM Girl ย Next Forad เ,เป็นการเติบโตที่น่าสนใจมากๆ 4. Undergirls ต่อไปเราจะมาพิจารณายูนิต Undergirls ซึ่งประกอบไปด้วย B.N.K. f o r e s คนและ C.G.M. f o r e s จำนวน3คนโดยมีเซ็นเตอร์อันดับที่17ก็คือไคมุก B.N.K. f o r e s นั่นเองในส่วนของ Undergirls นี้นะครับก็จะมีเมมเบอร์จาก B.N.K. f o r e s ที่ไม่ติดอันดับ1ในสาย2จากงานครั้งที่แล้วเนี่ยและขึ้นมาติด Undergirls ในครั้งนี้ก็จะมีทั้งหมด4คนได้แก่สตังอันดับ19 GG อันดับ23 นิวอันดับ28และรตาอันดับที่31ครับส่วนคนที่เกยติด1ใน16เซิร์นประเซครั้งที่แล้วและร่วงมาอยู่อันดับเกินมในครั้งนี้ได้แก่ไคมุกจากงานครั้งที่แล้วอันดับ15ปัจจุบัน17มายจากงานครั้งที่แล้วอันดับ16ปัจจุบัน21น่าสนใจว่าการที่ไคมุกมีโอกาสได้รับตำแหน่งเซนเตอร์ในครั้งนี้ เธอจะมีโอกาสได้เลือกเพลง Hi Shore Penguin เพลงที่มีทีมของเพนกวินที่เธออยากได้หรือเปล่าในส่วนของ C G M f o r t e ที่เข้ามาติดในอันดร์เกิลได้แก่พิมพ์ C G M f o r t e อันดับที่22ออม C G M f o r t อันดับที่25และอิสรินั C G M f o r t อันดับที่30 ความน่าสนใจในกลุ่มนี้ก็คือการที่น้องพิมพ์ CTM48 วงน้องเล่นน้องใหม่ที่สามารถทำอันดับสูงที่สุดในกลุ่ม CTM48 ที่ทำให้ได้เห็นว่าฐานการเปลงของน้องคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆและคิดว่าคราวนี้ก็จะเป็นเวลาในการพิสูจน์ความสามารถของน้องกับโอกาสที่ได้รับมาน่าสนใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนอีกคนที่น่าสนใจก็คือออม CTM48 ที่จากงาน G ครั้งที่แล้วออมไม่ติดอันดับใดๆเลยแต่มาในครั้งนี้นั้นอาจจะด้วยความสามารถและบทบาทกัปตันของเธอใน CTM48 ทำให้เธอมีโอกาสได้แสดงความสามารถที่มากขึ้นและ มีแฟนที่คอยเอาใจช่วยมากขึ้นตามไปด้วยจนสามารถส่งให้เธอขึ้นมาอยู่ในอันดับที่25ได้ถือว่าเป็นการมาไกลมากๆของกัปตันคนนี้ 5. าเซมบัสึต่อมาเราจะมาพูดถึงยูนิตเซมบัสึนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยเมมเบอร์ bnk48 ทั้งหมด16คนเลย แบ่งเป็นรุ่นที่1จํานวน12คนและรุ่นที่2 4คนแน่นอนว่าความน่าสนใจของปีนี้นะครับคือการที่มีรุ่นที่2เข้ามาในโซนนี้ได้ถึง4คนแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเมมเบอร์รุ่นที่2เหล่านี้ปัจจุบันมีการเติบโตที่สูงขึ้นอย่างแท้จริงที่สามารถเทียบเคียงรุ่นพี่ขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วนะครับอย่างคลิปการวิเคราะห์ผลล่าสุดในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้มีการพูดถึงรุ่น2ที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นโซนของฟอนจูเนมมุนกกกสาาางีี่่เบอรลล้ะยข ที่มากขึ้นและขยับเข้าใกล้เซมบะสื่อมากขึ้นเรื่อยๆและในผลจริงนี้นะครับเมมเบอร์ที่ยังคงสามารถบุกทะลวงมายังโซนของเซมบะสอได้นะครับนั่นก็คือมินมินจูเน่และก็ฟอนแต่รุ่นที่2ที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นวีหรือว่าวีระยานั่นเองที่ครั้งนี้เนี่ยสามารถพุ่งทะยานไปได้ไกลถึงอันดับที่8ถึงจะน่าเสียดายนะครับที่ความคาดหวังของเจ้าวีเนี่ยคาดหวังไว้ที่อันดับที่7หรือว่าคามิเซเว่นแต่นี่ก็ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่มาไกลมากๆ ามายังอันดับที่8เลยทีเดียวและยิ่งเป็นโซนของการแข่งขันในกลุ่มเซอร์เสิร์ที่เข้มข้นเนี่ยระยะทางนี้ถือว่าไกลามากๆนะฮะ 6. คาร์มิเซเว่นต้องบอกว่างานครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของคาร์มิเซเว่นที่ครั้งใหญ่มากๆประมาณยังไงทีเดียวนะครับเทียบกับคาร์มิเซเว่นในงานครั้งที่แล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วย เชอร์ปรางเจนนิคมิวสิกมบายเจนออนเนยตามลำดับนะครับส่วนในปีนี้นะครับคาร์มิสเซเว่นเจนนิสจากอันดับ2ก็ลงมาอยู่อันดับที่7โมบายที่ถึงแม้ในผลด่วนและผลล่าสุดนะครับจะมีการไปแย่งชิงที่1กับเชอร์ปรางและอยู่ในอันดับ1-3แต่สุดท้ายแล้วในผลจริงก็อยู่ในอันดับที่5ส่วนเนยในปีนี้แฟนคลับก็ไม่ยอมแพ้นะครับอันดับเพิ่มขึ้นมาอีกห่อันดับจากครั้งที่แล้วอันดับที่7ในปีนี้สามารถทําได้ถึงอันดับที่6และสําหรับปีีนนน้้ค่อขาางตกใจะรเพาาว่หลุดไปกะ ถึงอันดับที่12เลยทีเดียวซึ่งผิดคาดการจากปีที่แล้วที่ถึงแม้ว่าจะหลุดในช่วงแรกๆเนี่ยแต่ก็ยังคงสามารถกลับมาได้นะฮะและกลับไปได้ถึงคารมิเซเว่นแต่ปีนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าตกใจในโซนของคารมิเซเว่นนะครับและอีกข่าวที่เรียกได้ว่าน่าเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อปันเบียนเคฟเด จากงานครั้งที่แล้วเนี่ยหลุดไปไกลถึงอันดับที่9ทั้งทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะเป็นหนึ่งในคามิเซเว่นและในปีนี้นะครับอาจจะด้วยซิงเกิลที่8ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีชื่อของปันเบียนเคติดอยู่ในหนึ่งในเซิร์บัสทำให้ซิงเกิลที่9นี้นะครับหล่าแฟนคลับของปันก็ยิ่งรวมใจรวมพลังกันมากขึ้นกว่าปกติและในที่สุดโอกาสของงานครั้งนี้ก็มาถึงนะครับ เมื่อผลด่วน24ชั่วโมงแรกแฟนคลับของปันก็ส่งปันขึ้นมาอยู่ในอันดับที่9และในการประกาศผลด่วนครั้งที่2หรือว่าผลล่าสุดนะครับก็ยังส่งปันขึ้นมาอยู่ถึงอันดับที่5จนสุดท้ายแล้วในวันของการประกาศผลจริงความฝันของปันก็ได้เป็นจริงเมื่อชื่อของปันเบียนเคฟอร์เรขึ้นมาปรากฏอยู่ในอันดับที่4ของงานไนท์ซิงเกิลเซมเบสส์เจอร์เนลล์วิลเลชันทำให้ปันเบียนเคฟอร์เรถึงกับต้องหลั่งน้ําตาออกมาแต่เป็นน้ําตาที่มาจากคนละอารมณ์จากงานครั้งที่แล้วอย่่างแนนนอ เป็นอีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์และน่ายินดีในกลุ่มของคารมิสเซเวนเซนเตอร์มาถึงกันแล้วกับอันดับที่ใครลหลายๆคนรอคอยเนื่องจากงานครั้งที่แล้วอันดับหนึ่งตกเป็นของเชอร์ปารางเบียน K ครที่คว้าไปถึง8 4 1 9 5คะแนนและคะแนนทิ้งขาดที่2ค่คนข้างมากมายัางปีนี้ที่ถึงแม้ตอนเริ่มต้นจะมีประเด็นในเรื่องของการที่เชอร์จะไม่ได้ลงงานเลือกตั้งแต่สุดท้ายก็มีเหตุให้ต้องลงจนได้ทำให้เมื่อดูจากสถิติย้อนหลังหลายๆคนก็อาจจะคิดไปได้ว่า ที่1ก็อาจจะเป็นคนเดิมก็เป็นได้แต่ในครั้งนี้ประวัติศาสตร์ของเบียนเคฟอเก็ได้เปลี่ยนไปเมื่ออันดับที่1นั้นได้ถูกเปลี่ยนมือกำแพงนี้ได้ถูกก้าวข้ามไปได้แล้วเมื่ออันดับที่1ในปีนี้ได้ตกเป็นของเจนเบียนเคฟอเจากในงาน GE ครั้งที่แล้วที่เป็นมาเมิดจนสามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในคาร์มิเซเว่นได้และในปีนี้เลาแฟนคลับของเจนก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าขุมกำลังของเจนตลอดนั้นไม่ได้เป็นเพียงมาเมิดชั่วคราวอีกต่อไป และถูกยืนยันด้วยตำแหน่งที่คว้าไปได้ในปีนี้ด้วยคะแนนโหวตที่สูงถึง1489โหวตความน่าสนใจของการโหวตครั้งนี้คือหากเราพิจารณาถึงภาพรวมของคะแนนโหวตของเมมเบอร์แต่ละคนตามลำดับเทียบกับปีที่แล้วจะพบว่าในแต่ละลำดับคะแนนจากปีนี้จะลดลงไปจากปีที่แล้วค่อนข้างมากแม้แต่ของเชอร์ปารงในอันดับที่2ที่ปีนี้ทำไปได้71,352คะแนนก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำไปได้84,195คะแนน แต่สำหรับเจนเบียนเคฟรสนั้นเป็นเพียงเมมเบอร์คนเดียวที่มีคะแนนโหวตมากกว่าอันดับอ้างอิงของปีที่แล้ว และมากกว่าอันดับที่ 2- ถึง29,137คะแนนคิดเป็นมูลค่าขั้นต่ำ5,827,400บาทซึ่งระยะห่างนี้มากกว่าคะแนนที่เชอร์ปรางทิ้งห่างเจนนิสในงานเลือกตั้งครั้งที่แล้วเสียอีกซึ่งตอนนั้นห่างกัน25,833คะแนนเป็นโปรดิตร์หน้าใหม่ของเบียนเคฟเรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากที่มีผู้ที่สามารถก้าวข้ามเชอร์ปรางในงานเลือกตั้งครั้งนี้ไปได้แล้วและนี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกของงาน General Election ที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้จริงๆแ สถิติที่น่าสนใจคะแนนสูงสุดของปีนี้อยู่ที่1489คะแนนและคะแนนต่ำสุดอยู่ที่1 2 7 2คะแนนซึ่งในปีนี้ก็จะถือว่าเป็นปีที่มีคะแนนสูงสุดมากกว่าปีที่แล้วแต่ก็มีคะแนนต่ำสุดที่น้อยกว่าปีที่แล้วซึ่งปีที่แล้วนั้นคะแนนต่ำสุดอันดับที่32ได้ไป 5,472คะแนนความเข้มข้นของคะแนนในปีนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยกว่าปีที่แล้วมากๆซึ่งในปีที่แล้วนั้นการแข่งขันในโซนเซิร์ฟเสิรเข้มข้นสูงมากทําให้มีคะแนนพุ่งไปถึง40,000คะแนนตั้งแต่อันดับที่9แต่ในปีนี้นั้นเมมเบอร์ Member ที่มีคะแนนแตะ40,000คะแนนเริ่มคนแรกในอันดับที่5และมีผู้ที่ได้40,000คะแนนขึ้นไปน้อยกว่าครั้งที่แล้ว9การเติบโตของอันดับ เมมเบอร์5คนแรกที่มีอันดับการเพิ่มมากที่สุดเทียบกับการ GE ครั้งที่1 1สต่งสตงจากไม่ติด GE ครั้งที่แล้วปัจจุบันอันดับ19เทียบเคียงได้ว่าอันดับเพิ่มมาถึง30อันดับ2พิมพ์ CTM 4 8ถึงแม้ว่า GE ครั้งที่แล้วจะไม่ได้ลงแต่ก็เปรียบเสมือนได้ลงสนามยั่งตำแหน่งหนึ่งใน4 8ที่และสามารถได้อันดับที่22ไปเท่ากับเพิ่มมา27อันดับ3 GG จากไม่ติด GE ครั้งที่แล้วปัจจุบันอันดับ23เท่ากับเพิ่มมา26อันดับ 4ออมจากไม่ติด G ีครั้งที่แล้วปัจจุบันอันดับ25เท่ากับเพิ่มมา24อันดับ5นิวจากไม่ติด G ครั้งที่แล้วปัจจุบันอันดับ28เท่ากับเพิ่มมา21อันดับ10อันดับที่ลดลงเมมเบอร์5อันดับแรกที่มีอันดับการลดมากที่สุดเทียบกับงาน G ีครั้งที่แล้ว1คามินจากงาน G ีครั้งที่แล้วอันดับ22ปัจจุบัน35 เท่ากับลดลงมา13อันดับ 2. แบมบูจาก GE ครั้งที่แล้วอันดับที่18ปัจจุบัน29เท่ากับลดมา11อันดับ 3. อิซิรินะจาก GE ครั้งที่แล้วอันดับที่21ปัจจุบัน30เท่ากับลดลงมา9อันดับ 4. จ๋าจากงาน GE ครั้งที่แล้วอันดับที่24ปัจจุบัน33เท่ากับลดลงมา9อันดับและ 5. มิโยริปัจจุบัน33เท่ากับลดลงมา7อันดับ 11. อันดับคงที่ สำหรับเมมเบอร์ที่ได้อันดับในปีนี้เท่ากับอันดับในงาน g ีอีกครั้งที่แล้วได้แก่ Music อันดับที่3น้ำหนอันดับที่10และจิ๊บอันดับที่32 12ประเด็นน่าสนใจ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับผลประกาศที่เกิดขึ้นในฉบับโอตาแม่น,นะครับก็ต้องบอกว่างานปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะโซนของคามิเซเว่นเนี่ยที่เชื่อว่าเปลี่ยนไปเกินครึ่งเลยทีเดียวนะฮะเปลี่ยนในเรื่องของตัวบุคคลนะครับแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของอันดับที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่ามันก็เลยเป็นความสนุกในการติดตามงาน GE นะครับว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนจริงๆก็บรรยากาศในการประกาศผลครั้งนี้นะฮะก็ค่อนข้างพิเศษ เพราะว่ามีการประกาศแบบออนไลน์นะครับน้องๆเมมเบอร์ก็จะมีการอยู่บ้านกันนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไปสู้ความสนุกกับการอยู่หน้าง,งานจริงๆได้ยังไงนะครับแต่ก็พบว่าเมื่อมีการประกาศไปเรื่อยๆเนี่ยอารมณ์ความตื่นเต้นหรือว่าความรุนมันก็ค่อยๆมาเองเรื่อยๆนะยฮะยิ่งอันดับที่สูงขึ้นนะครับก็ยิ่งเห็นถึงความตื่นเต้นที่เกิดข,ขึ้นกับตัวเรานะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่เมื่อรู้ผลมาแล้วนะฮะเมมเบอร์ก็ไม่สามารถที่จะปฏิสัมพันธ์ด้วยกันได้นะครับก แล้วก็หากจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในอันดับที่1นนะครับถือว่าน่าตกใจมากๆนะฮะที่ในปีนี้เนี่ยที่1มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งสําหรับโอตาแมนก็คิดว่ามันมาเร็วกว่าที่คิดนะครับเราก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันก็คงจะมีคนที่สามารถก้าวข้ามเชือปปางไปได้นะฮะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดในซิงเกิลนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็รู้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะครับการงงการเงินต่างๆเนี่ยการจะใช้จ่ายมันต้องค่อนข้างคิดเยอะกว่าปกตินะครับแต่ว่า พอเห็นผลแล้วเนี่ยก็จริงๆรู้สึกขนลุกตามที่เขียนบพสต์ไปในเพจเลยนะครับว่าซึ่งมากๆนะครับที่ปีนี้เนี่ยที่1สามารถทําคะแนนพุ่งได้ถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะฮะแฟนภาพของน้องเจนนี่เอาจริงกันมากๆเลยนะครับยอมเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็น่าสนุกนะครับว่าเดี๋ยวน้องเจนนะครับจะเลือกเพลงอะไรที่เหมาะกับน้องนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นภาพเจนสลอตยืนเป็นเซนเตอร์นะฮะยืนอยู่ท่ามกลางเมมเบอร์ด้วยกันนะครับซึ่งขนาดว่าผมที่ไม่ได้โอชิเจนนะครับก็ยังรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นภาพนั้นเลยร ว่านี่ก็เป็นการเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกของเจนด้วยนะครับแถมเป็นการเป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลเลือกตั้งด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเปิดตัวกันแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะฮะน่าติดตามมากๆครับน่าติดตามมากผมเองก็อยากเห็นภาพนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประเด็นรองๆลงมานะครับก็คงจะเป็นการทำงานร่วมกันของ BNK กับ CGM Forest ในอนาคตนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับคิดว่าก็คงต้องรอให้วิกฤตการไวรัสนี้ผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับจึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มงานใหม่ๆกันได้นะครับแต่ว่าแค่คิดภาพว่าเราจะได้เห็นน้องๆ CGM นะครับร่วมเฟรมเดียวกับ BNK Forest ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นหรือว่านิมิตหมายที่ดีแล้วนะฮะแล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากให้ผมทําคลิปแยกออกมาเนี่ยผมก็สนใจอยู่นะครับในเรื่องของทิศทางการใช้งานค a ร์มิสว่นะครับว่าจะมีผลต่อการติดเสียนไปทั้งปีหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจมากนะฮะ ราะจากที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเราจะเห็นว่าการเป็นคาร์มิเซเว่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลในการติดเซบาสึมาเรื่อยๆนะครับแล้วในครั้งนี้จะเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะครับก็น่าสนใจเหมือนกันในประเด็นนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของโอตะแมนต่อง,งานเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกเป็นแบบสั้นๆว่าก็เป็นปีที่สนุกเกินคาดเหมือนกันนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีคนถามว่าไอ้แล้วตาหวานได้13เนี่ยโอตะแมนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมตอบแบบรวมๆเลยแล้วกันนะครับตอบเผื่อทุกคนด้วยนะฮะก เมมเบอร์ที่ตัวเองเชียร์เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับอยากให้มองมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ b n k Forest มีให้เราร่วมสนุกนะครับจุดประสงค์ของมันเนี่ยเพื่อให้เราเอ็นจอยไปกับมันนะครับถ้าเกิดว่าเราไปร่วมแล้วเรารู้สึกเครียดเนี่ยผมว่ามันน่าจะค่อนข้างผิดวัตถุประสงค์นะฮะก็หากว่าเราโหวตเต็มที่แล้วนะครับผลเป็นยังไงก็เอ็นจอยไปกับมันแล้วกันนะครับแล้วก็รอผลงานต่างๆที่จะตามมาแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความดีๆให้กับ และกูแล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับงานเลือกตั้งครั้งนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์ร้อยฟังกันหน่อยนะครับและสำหรับวันนี้โอตาแมนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ